ตัวเอง เขาซื้อกล้องมาใหม่สวยไหม
อืมก็ดีอ่ะ
โอ้ยชมหน่อยดี สวยไหมถ่ายคนหล่อนะเนี่ย
เออสวยแล้วสวยเหมือนคนถ่ายอ่ะ
สวยไหม ที่รักน่ารักมากเลยอ่ะ
อ่านหนังสือด้วยกันเปล่า
ไหนมาดูซิ
นี่มันมีชุดใหม่เว้ย ดูดิ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มดิ
ก็ยิ้มดิ เราถ่ายตัวเองอะ
อยากได้ชุดนี้เปล่า
ไหน ไม่เอาไม่อยากได้
สวยไหม
เราต้องไปดูด้วยกัน
อืม
ตัวเอง สนใจเราหน่อยดิ ดูกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยเร็ว
นะ
ยิ้มด้วยชูสองนิ้ว
อืม ยิ้มจนเมื่อยปากอ่ะเนี่ย
ใครโทรมาเอ่ย
เพื่อนโทรมา
รับเร็ว
ชวนไปเตะบอลนะ
คุณแตมครับ สายเข้ารับโทรศัพท์ด้วย
เดี๋ยวค่อยคุยขี้เกียจไปเตะบอลกับมัน
คุณแตมครับ รับโทรศัพท์ด้วยครับ
ฮะ
ตัวเองรับโทรศัพท์ดิเพื่อนโทรมา
เดี๋ยวแหละมันชวนไปเตะบอล เดี๋ยวมันก็วางจะให้มันโทรกลับไง
เดี๋ยวเราดูไหนดูอะไร
อ๋อนี่เฉย อะไร
ใครโทรมา
อะไรป๊อป
เออ ขอดูหน่อยไม่ได้หรอ
เพื่อนก็มันก็โทรไปเตะบอลไง
แตม
อะไร
ไอแตม ขอดูหน่อยดีนะ
เอ้ย เฮ้ย
เพื่อนเหรอ
เออ
แหมลูกโชว์หลาเลยเนาะเพื่อนมากเลยอ่ะ
อะไร ก็มันก็ไม่อยากให้ป๊อปคิดมากไง ทำไมหรอ
เพื่อนมากเลยเนาะแตม
อืม เฮ้ย
ใครโทรมา
เพื่อน
แล้วลูกใคร
ก็ แฟนเก่า
แฟนเก่า
อืมก็เป็น
แล้วโทรหามึงทำไม
ก็เป็นเพื่อนกันแล้ว
แล้วแฟนเก่าโทรเข้าเครื่องมึงเนี่ยนะ
เออ
แล้วกูเป็นใคร
ก็แฟนใหม่ อย่ายุ่งอย่ามายุ่ง
เอามากูจะรับ เอามา
เฮ้ย เฮ้ย
แตม
ชีวิตเป็นของตามนะเว้ย อย่ามายุ่งขอร้องเป็น
แตมแล้วเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอแตม
ก็ใช่แล้วไง
เออ ก็เอามารับไง
ไม่
ก็เป็นแฟนใหม่ไง กูเป็นแฟนใหม่มึงไง
เอ้ยเดี๋ยวโทร
โอ้โห มึงก็ยังกล้ารับเนาะ ต่อหน้ากูมึงก็ยังกล้ารับเนาะ
เอาแล้วทำไมอ่ะมึงยุ่งอะไรกับชีวิตกูอ่ะ
เก่งดีนี่ เก่งดีนะ
แล้วไงอ่ะ กูไม่สนหรอกนะ
เชี่ยแม่งไม่น่าก็มาคบกับมึงเลย
แล้วไงอ่ะ
ทำไม ทำไม มีอะไร
แล้วทำไม
โหหน้าตัวเมียมากนะผลักผู้หญิงเนี่ย
ทำไมอ่ะกูจะผลักมึงสักกี่ทีก็ได้ทำไมอ่ะ ฮะ ทำไมอ่ะทำไม